DW แรง สนับสนุนโดย m c q u a r i DW28
ตอนนี้พี่เปียกณัฐวัฒน์
ฮัลโหล
อ้นรัตน์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB อยู่กับเราแล้วค่ะพี่เปียกสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่บอยครับ
ค่ะขึ้นไม่เลิกเลยตลาดหุ้นไทยต้นปีนะคะพี่เปียกคะขอกรอบนิดนึงนะคะสำหรับสัปดาห์นี้เรายังมีอัพไซด์ขนาดไหนคะ
คือตลาดจะเป็น sideway up sideway up ก็คือมีขึ้นบ้างลงบ้างนะครับ ไม่ถึงขนาดไปขึ้นขาเดียวครับจะมีกระแทกลงบ้าง
ค่ะ
แต่ว่า กลยุทธ์ก็คือถ้ามีกระแทกแรงๆนะครับ สามารถซื้อได้นะครับอันนี้เป็นบอกเป็นกลยุทธ์คร่าวๆไปก่อน
ค่ะ
ซึ่งข่าวร้ายมันอาจจะเข้ามาจากในประเทศบ้างต่างประเทศบ้างก็ถือว่ากันไปนะครับ ในประเทศก็จะมีผลประกอบการที่กำลังทยอยประกาศอย่างนี้ครับ ถ้าตัวไหนไม่ดีเนี่ยมันอาจจะลงได้ก็เล่นเป็นตัวๆไป
อืม
แล้วก็ต่างประเทศก็จะมีพวก สงคราม ของตะวันออกกลางที่มันมีข่าวตอนนี้ครับอิหร่าน เกาหลีเหนือ แล้วก็การเข้ารับตำแหน่งใหม่ของโจไบเดน มันจะมีความวุ่นวายอยู่แล้วไอ้พวกนี้มันจะเป็นข่าวทำให้หุ้นอาจจะบางวันบางช่วงบางอาทิตย์ลงได้ก็เป็นจังหวะซื้อ เพราะว่ามันจะเป็น sideway up ไปเรื่อยๆข้างบนเนี่ยในแง่ของเทคนิคนะครับของ
ค่ะ
fundamental ของ CIMB เนี่ยเขาให้ไว้ 1,520 ข้ามไปแล้ว
มันเลยมาแล้ว
ก็ต้องใช้ใช่เพราะนั้นก็ต้องใช้
ค่ะ
โครงสร้างของเทคนิคนะซึ่งอยู่ประมาณสัก1,600
ค่ะ
ประมาณ1,600คราวนี้วิธีการขึ้นผมก็จะว่าจะมีขึ้นบ้างลงบ้างอย่างถ้าเป็นบวกเนี่ยเป็นบวกเยอะๆเนี่ยไม่ควรไล่ราคา
ค่ะ
รอให้มันย่อก่อนถ้าเป็นตลาดนะครับเช่นลบ20 จุดลบ30 จุดเนี่ยเป็นจังหวะเข้าทั้งสิ้นนะครับ ตัวหุ้นก็เหมือนกันครับตัวไหนที่ย่อลงมาก็สามารถซื้อได้ โดยเฉพาะหุ้นที่เป็นขาขึ้นครับหุ้นที่เป็นขาขึ้นคือหุ้นที่มีนิวไฮมาตลอด6 เดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อย่างนี้ได้ครับอย่างนี้ได้
อืม
อันวิธีเล่นนะครับวิธีเล่นส่วนตัวเล่นเนี่ย ถ้าเป็นหุ้นขนาดใหญ่เนี่ยฝรั่งยังอยู่นะครับ
ค่ะ
ฝรั่งยังอยู่ก็แปลว่าย่อลงมาก็ซื้อได้ทีนี้วันนี้กลุ่มแบงก์มันย่อ เข้าใจว่าลุ้นผลประกอบการวันพฤหัสศุกร์เนี่ยครับ
ค่ะมี
ถ้ามันแย่กว่าที่คาดหุ้นจะลง step สัก 4-5% เราก็ซื้อได้
ค่ะมีตัวไหนที่ดูแล้วโดดเด่นบ้างคะตัวแบงค์
ตัวแบงค์ที่โดดเด่นในทางเทคนิคนะครับ ให้ KKP Tisco แล้วก็ KTB ครับพี่หมวย
KKP
ครับ
แล้วก็ Tisco
ครับ
แล้วก็ตัวไหนนะคะ
เอา KKP ตัวเดียวก็ได้ครับจะได้ไม่งงนะเอา KKP กับ KTB เลย
KTB นะคะ
ครับ
ค่ะทีนี้ด้านบน1,600นี่คือเป็นกรอบทั้งเดือนเลยไหมคะหรือว่ายังไงดี
เป็นกรอบรอบนี้ครับเป็นกรอบรอบนี้อาจจะกินเวลา2 เดือน2 เดือน3 เดือนแต่ว่าไม่เกิน3 เดือน
ค่ะ แล้วตัวของ แนวรับล่ะคะแนวรับใหญ่
แนวย้ำไหลเนี่ยถ้าสมมติเราตัดไอ้เดลต้าทิ้งไปนะครับมีคนก็คำนวณว่าจริงๆเราอยู่แถวแถว1,500เท่านั้นเอง ถ้าเราตัดเดลต้าทิ้งออกจากระบบเลยนะครับ
ค่ะ
เดลต้าเป็นตัวให้ตลาดกระชุ่มกระชวยในแง่ของการเก็งกำไรนะครับสวิงไปสวิงมา เพราะฉะนั้นกรอบรับจริงๆเนี่ยจะอยู่ประมาณ1,500ถ้าเราตัด
ค่ะ
ในเดลต้าไปเพราะฉะนั้นกรอบแนวรับอยู่ประมาณนั้นนะครับ
1,500นะคะเรื่องกรณี free float ใช่ไหมคะ
ครับ 1,500 อะไรนะครับ
ค่ะได้ค่ะก็คือประมาณ 1,500 ถ้วนๆด้านบนก็ 1,600 ถ้วนๆอาจจะต้องรอนิดนึงยังไม่ใช่จังหวะซื้อหุ้นนะคะเพราะว่ามันก็ขึ้นมา1สัปดาห์ติดแล้วนะคะ
ครับผม ครับผม ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ถ้ามันลงแรงๆมันพี่หมวยจะเห็นว่ามันมีจังหวะลงแรงๆนะครับเข้าจังหวะนั้นนะครับ
อืมค่ะ จะมีการปรับตัวเลขจาก1520ขยับขึ้นมาไหมคะ
ยังเขายังไม่ทำออกมาผมก็ยังต้องรอเขาอยู่ครับ
ค่ะ
ทาง ฝ่ายวิเคราะห์ฝ่ายวิจัยฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์รอเขาอยู่เหมือนกัน
ได้ค่ะนะคะค่ะก็ต้องกราบขอบคุณพี่เปียกมากๆเลยนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เปียกณัฐวัฒน์ อ้นรัตน์นะคะจากบริษัทหลักทรัพย์ CGS-CIMB นะคะก็ให้กรอบไว้เป็นกรอบใหญ่นะคะ 1,500 นะคะแนวรับแนวต้าน 1,600 นะคะแล้วก็ แนวต้านที่มันเบรกขึ้นมาก็คืออยู่ที่ 1520 เนี่ยเป็น valuation ของปี 2564 ที่ทาง CGS-CIMB เนี่ยนะคะทำขึ้นมาด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการปรับนะคะตัว fair value ขึ้นมาหรือเปล่าอันนี้คงต้องรอติดตามกันสักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าเบื้องต้นก็การขยับขึ้นมาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีจังหวะของการลงแรงนะคะจากเรื่องของผลประกอบการที่อาจจะมีการทยอยประกาศออกมาเป็นจังหวะนั้นที่เราอาจจะเข้าไปเก็งกำไรกับทั้งตัวของหุ้นโดยเฉพาะในกลุ่มของธนาคารพาณิชย์นะคะหรือแม้แต่ตัวของ SET Index ด้วยในกรณีที่ย่อลงมานะคะถามว่าการย่อลงไปจะแรงขนาดไหนตอนนี้บริเวณ 1540 นะคะบวกลบลงไป 1500 ประมาณสัก 30-40 จุดจากการประกาศงบนะคะการย่อลงไปแล้วท่านจะเข้าเก็งกำไรทั้งหุ้นรายตัวหรือแม้แต่ดัชนีก็สามารถทำได้หรือแม้แต่เพิ่มผลิตภัณฑ์ทางการเงินเข้ามาช่วยเพิ่มผลตอบแทนให้สูงกว่าการลงทุนในหุ้นแม่หรือดัชนีโดยตรงท่านก็สามารถใช้ตัวของ DW เข้ามาช่วยได้นะคะในกรณีที่เซ็ตลงไปที่บริเวณ 1,500 แล้วต้องการเล่นขึ้นมานะคะเพราะมองเป้าหมายของดัชนียังคงไปต่อได้นะคะโดยมีแนวต้านใหญ่ที่ระดับ 1,600 จุดเนี่ยก็จะมีตัวของฝั่งคอนะคะมองขึ้น S50 นะคะ 28C2103D นะคะค่า Gearing 11.2 Sensitivity 0.59 นะคะก็รอย่อนิดนึงนะคะนี่เป็นกลยุทธ์นะคะสำหรับในช่วงรอบสัปดาห์นี้นะคะถ้าเกิดว่าใครที่เทรด DW อยู่แล้วนะคะขอให้ท่านเลือกหมายเลข 28 Macquarie นะคะใครที่ยังไม่เคยเทรดสแกน QR Code เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะทาง ID Line @ThaiDW นะคะเพราะว่าเขาจะมีบทวิเคราะห์หุ้นรายตัว Set Index นะคะดูรวมไปถึงตลาดต่างประเทศฮั่งเส็งฮ่องกง S&P 500 ของฝั่งสหรัฐอเมริกานะคะแล้วก็มีกิจกรรมดีๆให้กับทาง นักลงทุนมากมายเลยนะคะก็มาเป็นเพื่อนกับ DW28 ได้เพียงแค่สแกน QR Code ตรงบริเวณมุมจอนี้นะคะอีกหนึ่งช่องทางที่จะทำความรู้จักได้นะคะอย่างลึกซึ้งค่ะว่าการเทรด DW จะต้องมีทริคยังไงนะคะหรือว่าติดตามรายละเอียดนะคะของ Macquarie ได้เพิ่มเติมนะคะคือทางเว็บไซต์ www.thaidw.com ค่ะ
สนับสนุน